สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ ผมจะพามาหาเงินใช้ครับ คือเงินในเกมนี่แหละ เงินในเกมก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ มีหน่วยเป็น เขาจะเรียกว่า Energy Link ถ้าฝรั่งเขาคุยกันเขาจะเขียนว่า EL โดยพื้นฐานเนี่ย แรกเริ่มเลยเราจะได้จากการที่เอาสินค้าของเราเนี่ยแหละไปขาย NPC ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะคุ้มที่จะเอาไปขายแต่ว่า มันก็ต้องขายนะคือตอนเริ่มเกมจริงๆเลยเนี่ยแบบเป็นต๊อแตะเนี่ยมีอะไรก็ไปขายก่อน เราอยากได้ของ NPC ไงอันนี้คือ NPC นะครับอย่างเช่นถ้าเราเข้ามาในเมืองเนี่ย เราจะเห็น NPC ที่มีรูปตะกร้ามี3ตัวนะจะมีตัวแรกเนี่ยจะเป็นซื้อและขายของได้นะตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของกิจกรรมรถ ส่วนตัวหนึ่งจะเป็น NPC พิเศษที่ซื้อได้อย่างเดียวขายไม่ได้แล้วก็ใช้วัตถุดิบพิเศษในการซื้อพวกของจาก quest หรือว่าของจากกิจกรรมพวกนี้นะครับ ตัวนี้เราจะมาว่ากันที่ NPC แบบนี้ NPC แบบนี้เนี่ยพอกดคุยเข้าไปปั๊บมันจะขึ้นเลยมีทั้ง ซื้อแล้วก็ขายนะครับเราอยากซื้ออะไรมันจะซื้อหลายๆอย่างราคาแพงนะครับแต่ว่าเราซื้อได้ พอเรามีเงินปั๊บเนี่ยเราซื้อได้พวกของแต่งบ้านเนี่ย วอลเปเปอร์พวกนี้ซื้อได้แต่ว่ากว่าเราจะซื้อได้เราก็ต้องมีตังค์ก่อนใช่ไหมเราก็ต้องหาเงินกับมันก่อนครับ NPC พวกนี้เนี่ยเขาจะรับซื้อของจากเราเนี่ยครับเห็นไหม 50,000 เนี่ย เขาจะรับซื้อของจากเรา ทั้งหมด ตัวละ 50,000 ต่อเมืองนะแล้วเรามีเมืองทั้งหมดกี่เมืองเนี่ย1 2 3 4 5เรามีเมืองทั้งหมด5เมืองก็แสดงว่า NPC เนี่ยเขาจะรับซื้อของจากเราได้ทั้งหมด 250,000 ต่อสัปดาห์สัปดาห์หนึ่ง reset ทีหนึ่งครับ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเสียสิทธิ์เนี่ยเราก็ควรหาอะไรมาขายให้เขา ให้มันเต็มไปเลย และคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการนำทองไปขายครับนำทองไปขายโดยที่ก่อนที่คุณจะทำอาชีพนี้เนี่ย ต้องมีทั้งหมด3อย่างนะอย่างแรกคือต้องมีของตัวเองคือตัวนี้ Solar Drill Solar Drill เนี่ยมันจะเป็น skill พิเศษที่อยู่ในส่วนของตรงนี้ครับนี่ ส่วนของตรงนี้ เราต้องมี แล้ว Solar Drill เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่เป็น Solar Drill แล้วจะเป็น skill หนึ่งที่เป็นElectric Drill Upgrade Upgrade คืออะไร Upgrade ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ Solar Drill ของผมก่อน Upgrade ก็คือดูที่แถวล่าง เวลามันขุดเจอ Gold Ore Silver Ore เนี่ยหรือ Stardust Ore เนี่ย มันจะ เพิ่มให้อีก 100% นะครับส่วนอันบนก็คือมันจะเพิ่มให้อีก 40% ถ้าเป็นพวก Copper Tin Iron พวกนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โชคดีที่มี2 skill นี้ เราก็ต้องไปหาซื้อเอาครับ โดยที่การที่เราจะหาซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาที่เมืองนี้ เลย เมืองนี้จะเป็นตลาด ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เมืองนี้มันเป็นตลาด นี่ครับ Blackfell เมือง Blackfell เนี่ยจะเป็นตลาด ของผมจะอยู่เซิร์ฟเวอร์6คนก็จะเอาของมาขาย ลองไล่ๆดู ส่วนใหญ่เซิร์ฟ1จะมี เขาจะเอา solar drill เนี่ยมาขาย น่าจะสตาร์ทที่ 20,000 แต่ว่าตอนแรกเนี่ย ถ้าเราเล่นกับกลุ่มเพื่อนๆนะ ถ้าเล่นกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ จะให้ใครสักคนหนึ่งมี solar drill แบบเต็มขั้นไปเลยก็ได้ แล้วก็ทำเอามาแจกเพื่อนๆ พอเรามี solar drill ในมือปั๊บเนี่ย โอเค เราพร้อมจะไปล่าทองแล้ว เจอทองเราจะได้มากกว่าเดิมอีก 100%ทีนี้เราต้องมีตัวนี้ต่อครับ เป็นอาหาร อาหารนี้ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปหาซื้อเอา จะทำอาหารนี้ได้จะต้องปลดตัวนี้ครับ ถึงขั้นสุด นี่แล้วบอกนะใช่ ตัวนี้ครับ ถึงขั้นสุด นี่ เห็นไหมครับนี่ตัวนี้ มันจะทำให้เวลาเราขุดเจอพวก แร่แล้วก็ไปตัดไม้เนี่ย มันจะมีโอกาสได้ buff ครับ ขั้นต่ำสุดอยู่ที่ 66% 66% 666% แล้วก็ 6,666 ที่ฮิตสุดท้ายนะครับ ที่ฮิตสุดท้าย อ่ะผมจะยกตัวอย่างนะ เวลาผมเจอทองปั๊บ ผมเอา สว่าน ผมเอา drill เนี่ยไปแทงมันปัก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 มันก็จะขึ้น 10 มันจะขึ้น 10 ทั้งหมด 5 ครั้ง 10 10 10 10 10 ในครั้งที่ 5 เนี่ย ถ้าผมไม่ได้กินปลากระป๋องอ่ะ มันจะเป็น 10 แต่ถ้าผมกินปลากระป๋องเนี่ย มันก็จะเป็น 17 หรือนะครับ หรือ ถ้าจำไม่ผิดเป็น 70 77 นะครับ สูงสุดก็จะเป็นที่ 777 โดยประมาณนะ แล้วแต่ว่ามันจะติดอะไร แต่ว่าไอ้777 เนี่ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยติดนะครับ แต่ส่วนใหญ่70 เวลาแทงไปแล้วฮิตท้ายเป็น70 เนี่ย ก็โอเคติดบ่อย แล้วเราจะหา ไอ้นี่ยังไง ทองยังไง ทองหน้าตาเป็นอย่างไร ดูจากพื้นที่ของแผนที่ที่เราดำรงอยู่นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราอยู่โซนล่างๆเนี่ย พวก ore เราจะเจอเป็น copper กับ tin ใช่ไหมครับ แล้วพอมาถึงกลางกลาง map โซนนี้หน่อย เนี่ย เราก็จะเจอที่ประเภทที่ว่าเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยที่ขีดๆเนี่ย เราก็จะเจอเหล็ก เจอเหล็ก เจอ เหล็กนะ เป็นเหล็ก เป็น steel ทีนี้ถ้าเกิดเราขึ้นเหนือไปอีกหน่อย หรือว่าจะไปพื้นที่ใดก็ได้ แต่ขึ้นเหนือไปประเภททะเลทรายอะ ให้มันเจออลูมิเนียมอลูมิเนียม ให้เจออลูมิเนียมหรือทังสเตน ถ้าเราเจออลูมิเนียมทังสเตนเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ ที่เราจะมีโอกาสเจอ gold ingot ถ้าเกิดก่อนหน้านั้น ช่วงที่เป็นเหล็กเนี่ย เราจะเจอ silver ingot จะเก็บ silver ก็จะไม่ใช่ silver ingot จะเป็น silver ore จะเก็บ silver ore ก่อนก็ได้ แล้วก็จะหรือจะเก็บ ข้ามไปเก็บ gold ore เลยก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าNPC พวกนี้เวลาเขารับซื้ออ่ะเขาจะไม่รับซื้อพวก ore เขาจะรับซื้อเป็น ingot เท่านั้น เราก็ต้องมี skill อีกตัวหนึ่งซึ่งจะอยู่ในนี้เหมือนกัน เนี่ย เป็น skill ที่ถลุงทำ ingot เดี๋ยวผมดูนี่ไงเนี่ยตัวนี้ครับนี่ผมมีอยู่ เราจะสามารถเอา gold and silver ore เนี่ยมาทำให้เป็น ingot ได้ แล้วก็จะได้เอาไปขาย NPC ได้ เดี๋ยวผมจะพามาดูร้านผมซึ่งร้านผมจะขายอยู่ ซึ่งตอนนี้มันก็รีแล้วล่ะเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปขาย NPC นะครับ อันนี้โดนซื้อไปเยอะละ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู history อ้าวดูไม่ได้ซะงั้น นี่ไงไหมครับ เนี่ย จะมีคนที่เขาซื้อ Silver Ingot นะครับซื้อ Gold Ingot เนี่ยซื้อไปทำไมเนี่ยซื้อ Gold Ingot นะครับมันจะขายได้อันนี้คือช่วงหลังนะก็คือผมตั้งตัวได้แล้วผมรู้ว่าสูงแล้วผมเลยมาขายพวกนี้แต่ว่า ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมดึงออกมาขายก่อนเลยดีกว่า อันนี้ก่อน Gold Ingot เนี่ยมันจะขายให้ NPC ได้ อยู่ที่ก้อนละ 12,000 ครับ ก้อนละ 12,000 อย่างเช่นเราเอามาขายที่นี่ นี่ เราก็จะขายไปมันจะจบที่ 48,000 แล้วก็เหลือเศษ 2,000 ให้เราขายอะไรเล็กๆไปนะครับ ใช้ 4 ก้อนนะแล้วก็มีทั้งหมด 5 เมืองเราก็เตรียมไว้ 20 ก้อนต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วเท่านี้เราก็จะหาเงินได้ 200,000 กว่า จาก NPC เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้แล้วทำไม ธุรกิจขาย Gold Ingot ถึงดี ก็เป็นเพราะว่า ผมเนี่ย ขายให้ NPC จนหมดแล้วใช่ไหมแล้วผมก็มี Gold Ingot เหลืออยู่บนตัวเนี่ย อย่างเงี้ย ผมไม่สามารถขายให้ NPC ได้ละแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นเขาก็สามารถไปขายได้เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย NPC มารับซื้อ 12,000 ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเอาไปวางขายในร้านเนี่ยคุณจะขายเท่าไหร่ก็ได้คุณจะขายถ้าคุณขาย 12,000 คนซื้อไปต่อเขาไม่รู้จะไปทำอะไรเขาก็ต้องไปขายร้านถูกไหม เราขาย 12,000 เขาขายได้ 12,000 ใครก็จะซื้อส่วนใหญ่ก็เลยมีผู้เล่นคนอื่นเขาเอามาขายกันเขาขายกันตั้งแต่ 10,000 ถ้วน 11,000 แล้วก็ไล่ลงไป ตรงนี้มันแล้วแต่เราครับว่าจะพิจารณาคิดยังไงแต่สำหรับผมผมมองว่าโอเคคุณไม่ต้องทำอะไรคุณอาจจะไม่ได้เข้าเกมคุณอาจจะไม่ได้เข้าเกมไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำอะไรก็ช่างแต่คุณมาหยิบของจากร้านผมโกยก็ผมขาย 6,000 แล้วคุณเอาไปเอากำไรส่วนต่าง 6,000 จากส่วนของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรอันนี้แล้วแต่นะแต่บางคนเขาอยากจะขายถูกกว่านั้นขาย 1,000 2,000 3,000 แล้วแต่เขาแต่ว่าผมยืนพื้นที่ 6,000 นะครับนี่คือแนวคิดแล้วนะ คนที่ซื้อผมไปเขาก็ซื้อไปขายเอารายได้รายสัปดาห์นั่นแหละครับโดยที่ผมขอกำไรเขาครึ่งหนึ่งเขาก็เอาไปครึ่งหนึ่ง ก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยขายได้แล้วก็ขายได้มาตลอดนั้นงั้นก็ พอ เรามีครบดังนี้แล้วเราก็สามารถเริ่มธุรกิจตรงนี้ได้ครับหลักๆก็มีอะไรทวนก่อนนะครับ1มี Solar Drill Solar Drill วิธีใช้นะครับวิธีใช้เกือบลืมบอก ให้ใช้ตอนที่ สภาพอากาศดูทางขวาบนนะครับขวาบนให้ไปดูพระอาทิตย์ มันให้เป็นรูปนั้นอ่ะไม่เกี่ยวว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับแต่ให้เป็นรูปนั้น จะบอกว่ากลางคืนมันก็ชาร์จได้คือมันเป็น solar drill คือพอแทงไปปุ๊บเนี่ย มันจะชาร์จตัวเองเนี่ยอัตโนมัติมันไม่พังแต่ถ้าใช้ตอนที่ฝนตกมีหมอกมีเมฆบังหรือว่ามีพายุฝุ่นพายุทรายเข้าเนี่ย มันจะไม่ชาร์จตัวเองถ้าใช้พังคือพังนะครับแต่ถ้าเราใช้แบบเนี้ยที่ผมแนะนำเนี่ยจะไม่มีวันพังเราใช้ได้เรื่อยๆ มี solar drill แล้วไงต่อเราก็ต้องมีอันนี้นะที่นี่ทวนนะทวนมีปลากระป๋องแบบนี้ มีขายนะครับมีขายตามร้านก็จะมีขายอย่างเช่นสมมติผมก็มาร้านผมมาแหละ ก็จะมีขายก็จะขายกันเนี่ยราคา ผมขายอยู่900นะครับนี่900ถ้าทำจากโต๊ะบัฟดีๆมันจะอยู่ได้45นาทีถ้าโต๊ะทำอาหารธรรมดามันจะอยู่ได้ แค่30นาทีเนี่ยมีอันนี้ ให้ช่วยนะครับแล้วก็ อย่างที่3มีรวม ingot แต่ว่ารวม ingot เนี่ย ถ้าเพื่อนมีก็ไปฝากเพื่อนรวมได้ครับถ้าเพื่อนมีนะ เนี่ยเพื่อนไม่คิดค่าแรงหรอก เสร็จแล้วเราก็วิ่งหาโกในพื้นที่ที่ผมบอกแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีรถ โฟวิล ก็จะดีนะเพราะอะไรมุมมันสูงเห็นไหมครับเห็นว่ามุมมันสูงเราสามารถมองกวาดได้ไกลว่าไอ้ตรงไหนมี gold ingot อยู่เราวิ่งไปขุดเวลาหา gold ingot เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขับไปในป่าผมมองว่าเราขับแค่ถนนเลาะไปเนี่ยถนนเล็กถนนดินถนนลาดยางเราเลาะไปเอาแค่ริมถนนก็พอเพราะว่าไปขับในป่าอะไรพวกนี้มันชนแร่ชนไม้ชนอะไรแล้วรถมันพังนะครับรถพังต้องซ่อมอีก อันนี้คำแนะนำนะต่อไปจะเป็นคลิปที่ผมไปทำการขุดแร่นะครับ รวมจากในหลายเหตุการณ์เดี๋ยวเอามาผสมกันให้ดูนะงั้นก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ